ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่สอง นางสาวปลื้มจิตประเสรกังผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองโนอีดำสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองโนอีดำเป็นโรงเรียนขนาดกลางเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สองถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน โดยผลการปฏิบัติงานตามภารกิจผู้บริหารสถานศึกษาของนางสาวปลื้มจิตประเสรกังผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองโนอีดำในรอบที่ผ่านมาได้บรรลุเป้าหมายการจัดการศึกษาในแต่ละด้านดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่งประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ นางสาวปลื้มจิตประเสรกังได้บริหารการจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับแผนพัฒนากระทรวงศึกษาธิการและน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันสู่การปฏิบัติการศึกษาโดยมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนทั้งสี่ด้านได้แก่มีทัศนคติที่ดีถูกต้องต่อบ้านเมืองมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรมมีงานทำมีอาชีพและเป็นพลเมืองดีรวมทั้งได้ส่งเสริมการจัดการศึกษาตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการคือเรียนดีมีความสุขได้แก่การส่งเสริมการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime เรียนฟรีมีงานทำโดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางการจัดทำระบบแนะแนวการเรียนและพัฒนาเป้าหมายชีวิตและการส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษาได้ดำเนินการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานทั้งสี่ฝ่ายงานได้แก่ฝ่ายบริหารงานวิชาการฝ่ายบริหารงานบุคคลฝ่ายบริหารงานงบประมาณและฝ่ายบริหารงานทั่วไปให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับและได้ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษาตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการและจุดเน้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่งในการขับเคลื่อนการปฏิรูปการพัฒนานักเรียนจึงได้กำหนดนโยบายของโรงเรียนได้แก่ หนึ่ง นักเรียนต้องอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น สอง มีความพร้อมด้านเทคโนโลยีและรู้เท่าทันดิจิทัล สาม เสริมสร้างทักษะอาชีพและมีรายได้ระหว่างเรียน สี่ สามารถสื่อสารด้วยภาษาต่างประเทศได้ ห้า มีวินัย มีจิตอาสา มีสุขอนามัยที่ดี และ หก ใช้ชุมชนเป็นฐานในการจัดการเรียนรู้ โดยการจัดการศึกษาร่วมกับเครือข่ายทางการศึกษา ได้แก่หน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานเอกชน และชุมชน ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้ดำเนินการศึกษาสภาพปัญหา จุดเด่น จุดด้อยของสถานศึกษา จากรายงานผลการปฏิบัติงาน และนำไปสู่การวิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหาโดยได้ดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม ดังนี้ ได้จัดทำข้อตกลงในการพัฒนาการศึกษาร่วมกัน ระหว่างครู บุคลากรทางการศึกษา มีการนิเทศ ติดตามการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่องและส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมกระบวนการคิดแบบสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง จนนำไปสู่การคิดแก้ไขปัญหาได้ ส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติ และส่งเสริมให้นักเรียนมีความสามารถในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้ชุมชนเป็นฐานภายใต้แนวคิดน้องโนโมเดล ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ได้ดำเนินการสร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาการศึกษา ได้แก่ การจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง และสร้างภาคีเครือข่ายความร่วมมือ ในการจัดการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมส่งเสริมทักษะการอ่าน ร่วมกับบริษัทอมรินทร์บุ๊กและไทยเบเวอเรจจำกัด กิจกรรมส่งเสริมทักษะ ไอ ซี ที ร่วมกับสาขาเทคโนโลยีการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม กิจกรรมส่งเสริมทักษะทางวิชาการ ร่วมกับโรงเรียนในศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาโคกก่อหนองโน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นางสาวปลื้มจิตประเสริฐกัง ได้เข้าร่วมประชุม อบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อนำความรู้และประสบการณ์ มาพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ และได้เข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ชุมชนแห่งการเรียนรู้ ทั้งในระดับโรงเรียน ระดับศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับประเทศ ได้แก่ เข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นวิทยากรในการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาสมรรถนะผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อเป็นผู้บริหารมืออาชีพ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง เป็นวิทยากรในการอบรมการพัฒนาหลักสูตร การพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เขาร่วมนำเสนอและเผยแพร่นวัตกรรมการบริหารสถานศึกษา ในโครงการเสวนาวิชาการนานาชาติ เพื่อขับเคลื่อนการศึกษาที่มีคุณภาพตามเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน องค์ประกอบที่สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ด้านการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ได้ดำเนินการศึกษาสภาพปัญหาบริบทของโรงเรียน และนำมาสู่การพัฒนา โดยได้เสนอประเด็นท้าทายในการเพิ่มประสิทธิภาพ การบริหารจัดการสถานศึกษา ได้แก่ การจัดการเรียนรู้ของครูอย่างทันสมัยและหลากหลาย เพื่อสร้างรายได้ระหว่างเรียน เรียนจบแล้วมีงานทำ โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน ส่งผลให้การจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านหนองโนอีดำ เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น โดยนักเรียนร้อยละแปดสิบสี่ อ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น อ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขคล่อง มีทักษะอาชีพ และรู้เท่าทันดิจิทัล องค์ประกอบที่สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นางสาวปลื้มจิตประเสริฐกัง เป็นผู้รักษาวินัยเป็นอย่างดี ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย มีวินัยในตนเองในการดำเนินชีวิต เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมเสมอต้นเสมอปลาย ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ยึดมั่นในคุณงามความดี และปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพมาโดยตลอด จากการดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษาดังกล่าว ทำให้เกิดผลสำเร็จดังนี้ นางสาวปลื้มจิตประเสริฐกัง ได้เข้าร่วมนำเสนอและเผยแพร่นวัตกรรมบริหารสถานศึกษา ในโครงการเสวนาวิชาการนานาชาติ เพื่อขับเคลื่อนการศึกษาที่มีคุณภาพ ตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน นางสาวปลื้มจิตประเสริฐกัง ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น เนื่องในงานมหกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Show and Share จังหวัดมหาสารคาม ภายใต้โครงการเพื่อพัฒนาการศึกษาตามบริบทของพื้นที่รับผิดชอบ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลในการคัดเลือกผลงานรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรเป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ตั้งแต่ร้อยละห้าสิบขึ้นไปมากกว่าครึ่งหนึ่งของนักเรียนที่เข้าสอบ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน ในการแข่งขันอัจฉริยภาพด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสอง ร้อยแก่นสารศิลป์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดสื่อสร้างสรรค์อินโฟกราฟิก ภายใต้หัวข้อ การเสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยในสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา